ดีจ้าทุกคนก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hezaxl ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานแล้วนะผมกับการลงคลิปของช่องผมนะครับผมก็คือ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยที่จะได้ลงคลิปเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่มีคอนเทนต์ที่จะทำอะไรเลยนะครับแล้ววันพระแมนก็ขี้เกียจที่จะทำแล้วนะเพราะว่าทำไปก็ ไม่ค่อยมียอดวิวเท่าไหร่นะครับผมผมว่าผมจะไม่ทำแล้วนะสำหรับวันพระแมนนะนี่ก็พยายามหาเกมใหม่มาเล่นนั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรนะผม คือส่วนตัวของผมเป็นคนที่เล่นประเภทประเภทเกมของ turn-based ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็โอเคเพราะป่นไปแค่นั้นนะผมไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะ ก็มากันอยู่ที่เกมของเราเลยนะผมก็คือ One Piece Fighting Path นั่นเองนะครับผม เป็นเกมที่ตัวผมก็เล่นเอ้ยไม่ใช่สิ น่าจะประมาณเกือบสองร้อยเซิร์ฟแล้วนะครับผมเพราะตอนนี้ผมก็เล่นประมาณเซิร์ฟที่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์นั่นเองนะครับผมก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบนี่นะครับผมสามเซิร์ฟที่ผมเล่นนะ ก็เป็นเซิร์ฟที่เต็มแล้วนะผมว่าเปิดมาได้ประมาณห้าวันแล้วนะ สำหรับเซิร์ฟนี้นี่นะผมผมเล่นได้ประมาณห้าวันนั่นเองนะครับ ที่แรกผมว่าผมอื่นเขาเล่นแล้วมันสนุกเลยลองโหลดมาเล่นดูสรุปก็คือผมติดงอมแงมเลยนะผมสำหรับเกมตัวนี้นะ ก็เป็นเกมที่ เป็นแนว fighting shooting นะผม shooting fighting หรือเปล่าหรืออะไรนี่แหละนะผมแต่ส่วนใหญ่ผมนึกว่ามันจะเป็น อ่าแนวตะลุยด่านนะผมตามเนื้อเรื่องลง dungeon นะครับผม ก็เป็นเกมที่ถือว่าสนุกเลยใช้ได้นะผมเล่นแล้วก็มันมือมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวระบบเก็บคร่าวๆนะครับผม <coughs> แล้วก็แปล skill ของพี่ตาเหยี่ยวของเรานะผมที่เพิ่งเข้ามาในเกมเป็นวันแรกนะผมอยู่ได้ประมาณถึงเดือนหน้าของวันที่สิบสามเดือนหน้านะผมก็คือ วันที่ ไหนนะเดี๋ยวขอเข้าไปดูในสุ่มนี่ นี่นะผมเขาจะบอกวันที่เรานะครับผม นี่ครับก็คือจะถึงวันที่สิบสามของเดือนห้านี่นะผมผมไม่รู้ว่าผมจะสุ่มได้หรือเปล่านะ คือตอนนี้นะผมผมเดิมแล้วนะผมก็คือเติมไปแล้วก็คือ ไอ้ดองไอ้ผลไม้ปีศาจนะผมเติมไปยี่สิบใบนี่นะผมเติมคูปองแล้วก็มาสุ่มนี่นะผม ก็คือไม่ได้อะไรเลยนะผมได้ ไอ้นาง นางอีสาหรืออะไรนี่แหละว่าชื่อของแม่นางสาวน้อยใส่แว่นถือดาบนี่นะผม ผมไม่ได้ดู One piece มานี่กดถือว่านานนะนะมาไล่ดูตอนภาคของบิ๊กมัมนี่แหละครับผมก็ว่าจะไล่ดูไปถึงภาคของวาโนะนะครับผม ก็เลยมาไล่ดูนะผมก็คือตัวละครเก่าๆผมจะลืมชื่อ ไปซะส่วนใหญ่นะผมถ้าจำชื่อคนไหนไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคเขาเราเข้ามาอยู่ในระบบรีวิวเลยนะผมโดยระบบรีวิวหลักๆเลยนะผมที่ผมจะบอกในที่แนะนำก็คือ อ่าห้าตัวหลักๆเลยนะผมระหว่างด้านล่างของมุมขวานี่นะผมแล้วก็ด้านอ่าขวาสุดนี่นะผมคือตัวสี่เหลี่ยมนะผมสี่จุดนี้ก็นะครับ ผมจะให้ดูเลยนะผมระหว่างรางวัล login นะว่าผมเล่นมาประมาณห้าวันนี่นะผมนี่ครับผม นี่แบบฮะห้าวันเลยนะผมผมเช็คชื่อมานี่ห้าวันนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการเล่นของผมห้าวันนะครับ เลยที่ผมแนะนำให้ทุกคนอย่าพลาดนะผมคือห้ามพลาดเด็ดขาดเลยก็คือซันจิ S S S นั่นเองนะผม เป็นผมว่าเป็นเกมเดียวเลยนะผมที่ผมเล่นมาแล้วว่าจะแจกตัวละครที่เถื่อนสุดๆเลยนะผมเพียงแค่เราทำภารกิจของผู้เล่นมือใหม่แล้วก็จะได้ซันจิ เอส เอส มาเล่นนะครับผม บอกเลยว่าเกม One Piece Fighting Path นะผมเป็นเกมตัวละคร เป็นเกมที่แจกตัวละครโคตรเถื่อนอย่างซันจิ เอส เอส มาให้เราเล่นเลยนะผม คือตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ combo มันมากๆ แล้วก็ damage คือค่อนข้างที่จะจัดเลยนะ คือใครที่ไม่มี S นะผมมาเก็บเศษเอา ซันจิก็ไม่ผิดนะผมเพราะซันจิคือตัวเป็นตัวที่เก่งมากนะผม ก็คือทุกคนน่าจะได้ประมาณเลเวลสามสิบห้านะ ก็คือจะได้ซันจินะผม ถ้าเกิดเราอยากเล่นต่อก็คือเราจะได้การ์ดนะครับผมก็คือการ์ดอัพ ulti เล็กแล้วก็ ulti ใหญ่ของซันจิมานะครับ ก็ผมตอนนี้ผมไล่ทำหมดแล้วนะตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลยี่สิบห้าผมตอนนี้ผมยังติดอยู่สามเลเวลก็คือ ผ่านในเรื่องด่านเจ็ดแล้วก็ลงคู่อิมเพลดาวแล้วก็ส่งอาหารให้อูโชให้ ไปหาอาหารมาให้ซันจินี่นะผมก็คือผมยังขาดอยู่สามอย่างนี้เองนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ของสำหรับการ สำหรับ quest ของซันจินะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค เอาเลยนะผมก็คือรูปหมวกนี่นะครับผมโอเคนะผม โดยตอนนี้ก็จะเป็นการแสดงตัวละครของเราทั้งหมดที่เรามีเลยนะครับ ก็จะผมตอนนี้ผมมีแค่ S นะผมที่เป็นตัวละครของ เอส นะครับ ก็ประมาณนี้ของสำหรับการตัวละครนะผม ถ้าเกิดตัวเรา มันจะมีเอาตัวละครทั้งหมดของเราผมก็คือระบบกิลด์นี้นะผม ระบบกิลด์ก็จะ ไม่มีอะไรมากครับผม ก็คือจะแนะนำนี่จะเป็นสมาชิกของคนในกิลด์เรานี่นะครับผม ประมาณนี้ครับผม ส่วนที่ผมจะแนะนำเลยคือหลักๆเลยก็คือวันนี้คือเราพยายามเข้ามาทุกวันเลยนะครับ อันที่หนึ่งครับผมก็คือการส่งเศษตัวละครให้กับคนในกิลด์แล้วก็ขอเศษตัวละครจากคนในกิลด์นะครับผม ตัวที่สองคือตีบอสนี่นะผมส่วนตัวที่สามนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นสงครามกิลด์หรือเปล่า ตัวที่สามก็คือการส่งข้อความนี้ผมเราจะพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ถ้าส่งไปช่องแชทผมเราก็จะได้ของรางวัลมานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเค การฟาร์มของนี้นะผม โดยจะมีระบบก็คือจะมี สามขั้นหลักๆให้เราฟาร์มเลยนะผม โดยตัวที่หนึ่งเลยนะผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือสามช่องนี้ โดยจะแนะนำตัวแรกเลยนะผมก็คือการหาสมบัตินี่นะผมเป็นการล่าสมบัตินี่นะครับ โดยการล่าสมบัติก็จะมีทั้งหมดสี่ช่องให้เราฟาร์มนะครับผม โดยชิ้นที่หนึ่งครับผมก็คือการฟาร์มอ่าอัญมณีของแต่ละสายมานะครับ โดยตัวที่สองก็คือการฟาร์มสมุดเลเวลให้กับตัวละครเรานะผม ส่วนตัวที่สามก็คือการอัพ ขั้นของการ์ดนี้นะผมก็คืออัพการ์ดให้เป็นบวกหนึ่งบวกสองบวกสามไม่ใช่สิ เป็นหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวนี่นะครับผมเพราะมันจะเป็นเลเวลของดาวนะครับผมสำหรับเกม ตัวนี้มันจะไม่ใช่ขั้นนะแต่จะเป็นดาวนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือการ์ดอัพเลเวลของการ์ดเราเนี่ยผมก็คือดูผมก็คือตัวที่ซ้ายสุดนี่ก็คือการฟาร์มการ์ดนี่นะผม โดยการฟาร์มการ์ดจะมีเราทั้งหมดสามขั้นต่อวันนี่นะผมก็จะมีสายแดงสายเขียวสายเหลืองนะผม ซึ่งวันนี้เปิดเป็นสายเขียวแล้ววันพรุ่งนี้จะเปิดเป็นสายเหลืองนี่นะครับ โดยเราจะได้ตั้งแต่การ์ดม่วงจนถึงไอ้ตั้งแต่การ์ดเขียวจนไปถึงการ์ดม่วงเลยนี่นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมต้องผ่านพวกเลเวลเก้าพันเนี่ยผมถ้า จะผ่านนี้ต้องใช้เลเวลต้องใช้ค่าพลังตัวละครคือหมื่นสองเลยนะครับผมส่วนต่อไปก็มันก็จะเพิ่มขึ้น ส่วนด่านต่อต่อต่อไปก็จะเพิ่มยากขึ้นยากขึ้นตามระดับเลเวลของตัวละครเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบต่อมาผมก็คือระบบการฟาร์มชิ้นส่วนตัวละครของเรานั่นเองนะครับผม ก็คือนะผมก็คือถ้าเกิดเราอยากได้ฟาร์มตัวไหนเราก็เข้ามาเล่นตัวนี้นี่นะครับผม ก็คือเป็นตัวละครคือจะมีตัวละครทุกตัวเลยนะผมที่เรามีครับผมจะสามารถเล่นได้ตั้งแต่ rank A ขึ้นไปเลยนะครับนะครับ ก็ถ้าเกิดคนที่อยากปั๊มเศษตัวละครไปผมแนะนำให้มาเล่นโหมดนี้บ่อยๆนั่นเองนะครับผมทำให้เราได้ชิ้นส่วนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ คือมันจะมีจำกัดให้เราทั้งหมดหกรอบหรือเปล่านะ น่าจะหกรอบต่อวันหรือเปล่านะผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่าหกหรือสี่รอบนี่แหละไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคครับผมระบบต่อไปเลยนะตัวที่สองครับผมตัวตัวตัวกลางนี่นะผม โดยจะมีทั้งหมดสามระบบหลักๆที่ผมปลดล็อกมาได้นะผม โดยจะมีสามตัวหลักๆที่ผมปลดล็อกมาได้นะครับ โดยตัวหนึ่งก็คือ โดยตัวที่หนึ่งเลยนะครับผมก็จะมีการลงคุกนกอิมเพลดาวเลยนะผม ซึ่งตอนนี้ผมผ่านเพียงแค่ด่านหนึ่งด่านสองแล้วก็ด่านหกนี่นะครับผม ก็คือคุกนกอิมเพลดาวผมไม่รู้วิธีรีคุกมันนะ ไม่รู้ว่ามันมีวิธีรีหรือเปล่าแต่ผมอยากรีมากเลยนะเพราะว่า ผมไม่ผ่านด่านหกครับเพราะว่าด่านหกมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเถื่อนเลยนะนั่นก็คือมันมีอาโอคินี่นะผมซึ่งผมผ่านได้ค่อนข้างที่จะยากนะผม เพราะพี่แกมีแช่แข็งนะครับ โอเคระบบตรงนั้นคือระบบการตีบอสรายวันนี่นะผมก็คือจะมีคอกคอไดมีอีเนลแล้วก็มี ไอ้เจ้าเสือนะผมไอ้เจ้ารุจิหรือเปล่านะไม่ค่อยแน่ใจนะผมลืมชื่อมาแล้ว โดยตัวนี้ผมเราก็จะได้อ่าเลเวลของการ์ดมานี่นะครับ จะมีเลเวลของการ์ดม่วงนะผมแล้วก็กล่องสุ่มสีเหลืองนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับผมเพราะตอนนี้อือหือหมามานี่เป็นหมานี่รอบบ้านนี่คือ ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่ามันเห่าอะไรของมันนะ โอเค โอ้โห ยาวเลยครับผมเสียงหมานี่ ระบบต่อมาผมก็คือระบบการ ฟาร์มไม่ใช่ไม่ใช่ระบบฟาร์มสิ ระบบการ นี่ต่อไปคือระบบการลงเกาะหรือสำรวจเกาะนี่นะผมโดยจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามสายก็คือแดงเขียวเหลืองนั่นเองนะครับ โดยเราเล่นเราก็จะได้ตัวนี้มาเล่นนี่นะผมก็คือเจ้า หัวเสือของเรือนะผมมาอัพเลเวลให้กับสายตัวละครเราก็คือ พวกนี้นะผมก็คือสาย แดงเขียวเหลืองเหมือนเดิมครับผมไม่แตกต่างกันมากนะครับ โอเค ก็จะหมดแล้วสำหรับระบบนี้นี่เป็นระบบในกิลด์นั่นเองนะครับผมที่ผมบอกไปแล้วนะ ระบบต่อมาคือระบบ arena นี่นะผม arena ผมไม่ต้องพูดถึงนะก็คือ เราสามารถไปเล่น arena นะผมแล้วก็เอาแต้ม arena นั้นมาแลกนะผมแต้ม ในร้านค้านี้สำหรับร้านนี้นะครับผม นี่ครับผมนี่จะเป็นร้านแรกทั่วไปนี่ก็คือการใช้เจ้าผลไม้ปีศาจสีทอง มาแลกนี่นะครับผม ส่วนนี้ก็คือ arena นี่นะผมก็จะมี ตัวของเศษของตัวละครเอสนะผมแล้วก็เศษของลูฟี่บาร์กี้แล้วก็เศษตัวละครแรงเอสแล้วก็ไอตัวสูงงี่เง่านี่นะผม ต่อมานี่ก็คือการตีบอสนี่นะผมก็คือคะแนนของการตีบอสก็คือเปลือกหอยนะผม ก็จะมีชิ้นส่วนของการ์ดเศษโซโลเศษนามิร่างเอสแล้วก็ เศษเหรียญแล้วก็ สมุดสีม่วงไอเศษไม่ใช่สีฟ้านะผม คู่อีเมทาก็จะมีนะผมอะไรนะชื่อมันนะผมอะไรว่าไอตัวสปริง เบลามี่เออเบลามี่แล้วก็อูซบ การ์ดสีฟ้านะผมแล้วก็เงินสมุดสีฟ้าครับผม ของในกิวครับผมก็จะมีอ่าในของกิวมีหรือเปล่า นะครับผมของในกิวก็จะมีซันจินะครับผมซันจิแรงเอส แรงเอสนะผมแล้วก็นามิแล้วก็ชิ้นส่วนในไม่รู้นะผม แล้วก็การ์ดสุ่มนี่นะผมเฮ้ยมีการ์ดสุ่มอยู่นะ ขอซื้อก่อนนะผม โอเคนะผม โอเคได้ละ เขาจะมีเศษของซันจิด้วยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยผมไม่รู้นี่หว่าเดี๋ยวขอซื้อก่อนนะผมผมก็จะได้ซันจิแล้วนะ ซื้อไว้ดีกว่า โอเคซื้อไว้ดีกว่าผมผมก็จะเก็บไว้อัพซันจินะผมโอเค ต่อมาคือการตกปลานั่นเองนะผมก็คือตัวนี้ก็คือการตกปลานี่นะผมก็คือเอาไปตกปลาแล้วก็เอามาแลกชิ้นส่วนบนนี้ได้นั่นเองนะผมโดยการตกปลาที่ผมจะไปตกให้ดูนั่นเองนะผม โอเค นี่ก็คือระบบการเล่นกับเพื่อนนี่นะผมก็คือ ถ้าเราเล่นเล่นกับเพื่อนเรานะไม่ว่าจะเป็นการลงภารกิจหรือเล่นไปด้วยกันส่งหัวใจให้กันเราก็จะได้ตัวนี้มาแลกของกันนะครับเพราะงั้นก็อย่าลืมไปส่งของให้เพื่อนด้วยนะครับผม ส่วนนี้เป็นระบบอะไรนี่ผมไม่ค่อยแน่ใจในตัวนี้นะส่วนใหญ่ผมจะได้มาจากการตีบอสนี่นะผมหรือเปล่าวะ น่าจะการตีบอสหรือการตีการ์ดนี่นะผมไอการตีนะนะ ตีบอสรายวันไม่ใช่สิการหาการ์ดรายวันของแต่ละสายนะที่ผมได้มาผมน่าจะใช่นะตัวนี้นะ ไอ้นี่กล่องอะไรเนี่ย ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะแต่ดูสีแล้วค่อนข้างจะอลังการ แต่วันนี้วันนี้ผมว่าน่าจะเป็น กล่องของการ์ด ulti นี่นะผมของตัวสี ทองนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นี่นะครับผม ส่วนระบบต่อมาเลยที่เราห้ามพลาดเลยนะผมในแต่ละวันก็คือการทำ quest รายวันนั่นเองนะครับผม quest รายวันเลยนะผมก็จะ พยายามให้เราทำนี่นะผมให้จนถึงเลเวลเก้าสิบนะเพราะงั้นเราเราถึงจะได้ของดีๆมาเล่นนั่นเองนะผม ผมยังเหลือภารกิจหนึ่งที่ผมจะไปทำตอนเย็นนั่นเองนะผมก็คือการลง arena นั่นเองนะครับ โอเค ส่วนภารกิจนี้จะเป็นภารกิจหลักที่เราต้องควรทำนะครับผมและนี่จะเป็นภารกิจน่าจะผ่านด่านหรือเปล่านะ นี่จะเป็นภารกิจรองนะครับผมเพราะนี่เป็นภารกิจรองเลยนะ ส่วนผมแนะนำให้ทุกคนทำก็คือภารกิจนี้นี่นะผมก็คือภารกิจรายวันนะผมพยายามเคลียร์ เคลียร์เคลียร์มันให้หมดนะครับผมทุกอย่างนะเราถึงจะได้ของรางวัลมาเล่นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าได้ของค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับโอเค โอเคครับผมแล้วก็ระบบต่อมาเลยนะผมก็คือไอ้ตัวพวกตัวสี่เหลี่ยมนี้นั่นเองนะครับผม โดยระบบที่หนึ่งเลยนั่นเองนะผมก็คือการกระเป๋าของเราเนี่ยก็คือกระเป๋าเก็บของเรานี่นะผม โดยผมก็มีของแค่ประมาณนี้พอสำหรับการเก็บของนะเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนนะนี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย ว้าว นี่นี่อันนี้ของดีนะของดีครับผมเอาเดี๋ยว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 ค่อยได้เปิดเอาเดี๋ยวค่อยเปิดครับ โอเคระบบต่อมาก็คือการ เดินเรือหรือการเล่นในเรื่องนี้นะผมก็จะมี เนื้อเรื่องธรรมดานะผมก็คือเล่นผ่านด่านไปนะผมไม่เสียพลังงานนะผมกับเนื้อเรื่องแบบยากคือการเสียพลังงานนี่นะผมก็คือ ระบบนี้คือเราต้องปั้นตัวละครของเราดีๆเลยนะผมถ้าปั้นไม่ดีก็คือบอกเลยว่ายากมากครับผม คือมันเป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะยากนะผมสำหรับพวกนี้นะผมเพราะงั้น พยายามปั้นตัวละครแล้วก็มาเล่นด่านนี้นะผมเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นครบทุกด่านนะเราก็จะได้เจ้าตัวสีทองมานี่นะผมหนึ่งใบเลยนะครับหนึ่งใบเลยนะต่อด่านหนึ่งนะ ถือว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะผมเพราะงั้นก็พยายามมาเล่นด้วยนะครับ คือการระบบอัพตัวนี้ที่ผมบอกไปเบื้องต้นนี้นะผมต้องข้ามไปนะครับ ตัวต่อมาก็คือภารกิจนะผมภารกิจขั้นสูงนะผมขอเรียกภารกิจขั้นสูงนะคือการทำภารกิจตัวนี้ก็คือเราจะทำตามเนื้อเรื่องหลักนั่นเองนะผมใช่หรือเปล่าวะ เพราะว่าน่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะสำหรับภารกิจตัวนี้จะมีส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะแล้วก็จะมีเป็นพวก arena นะผมก็คือเล่น arena เล่นอะไรบ้างก็แล้วแต่เลยนะผมสำหรับระบบนี้นั่นเองนะครับก็ข้ามมาเลยนะผม แล้วก็มาถึงระบบนี้เลยครับผมก็คือ ระบบสะสมอุปกรณ์นี้นะผมก็คือถ้าเกิดเราสะสมเราก็จะได้พลังแล้วก็ได้ผลไม้ปีศาจสีทองมานั่นเองนะผมเราจะผมจะเริ่มตั้งแต่แรกนะก็คือนี่ครับผมระบบนี้คือการเดินในเรื่องของเรานี่นะผม ซึ่งตอนนี้ผมผ่านไปแล้ว ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่นะครับผมส่วนนี้ก็คือการฟาร์มตัวละครนี่นะผมหรือการเก็บตัวละครของเรานี่นะครับผม ซึ่งก็ผมเพิ่งเก็บได้แค่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม โดยมี rank S ขึ้นมาแล้วทั้งหมดสี่ตัวรวมกับ S ของผมก็เป็นห้าตัวแล้วนะครับ ในตัวละคร rank S ผมก็ขาดทั้งหมดสี่ตัวครับผม rank A ก็ขาดอีกสอง สามตัวครับผม rank B rank C ขึ้นครบหมดแล้วครับก็ขาดแต่ rank S rank A แล้วก็ rank S ครับผมโอเคระบบต่อมานะผมก็เป็นการสะสมการ์ดนี่นะผมก็คือถ้าเราสะสมการ์ดเราก็จะได้ผลไม้ปีศาจเหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็จะมีการ์ดมากมายเลยนะผมมันจะที่จะแบ่งระดับชั้นกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ โอเคครับผมถ้าเราสะสมเราก็จะได้ผลไม้ปีศาจสีทองมาเหมือนกันครับผม ระบบต่อมาครับผมก็คือไอ้นี่ก็คือการสกรีนเรือของเรานี่นะผม ซึ่งสกรีนเรือที่ผม อยากได้มากสุดเลยก็คือเรือของเอนิวนะคือมันจะลอยอยู่บนท้องฟ้านะคือค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยนะครับผม ถ้าเราสะสมนี้เราก็จะได้เป็นผลไม้ปีศาจมาเหมือนกันนั่นเองนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นไอ้ไอ้การเดินทะเลทรายวะ นี่ก็จะปลดล็อกตอนประมาณเรื่องหนาที่เจ็ดนั่นเองนะครับบทบทที่เจ็ดนั่นเองนะ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยในยามผมไม่มีอะไรทำก็คือการตกปลานี่นะผมก็ผมเพิ่งตกปลาไปได้ประมาณนี้นะผม ตกไปได้เยอะเลยนะโอเค ครับวันนี้ผมสำหรับไอ้พวกระบบตัวนี้นั่นเองนะผมก็คือระบบการซ้อนๆกันนะครับผม โอเคมาถึงระบบสำคัญเลยนี่นะผมก็คือ รูปเรือนี่ครับผมกดเข้าไปเลยครับ โดยตัวนี้นะผมผมจะแนะนำหลักๆนะให้ท่านท่านผู้ชมแนะนำหลักๆเลยนะก็คือ หนึ่งอุซปครับผม ตัวละครของคือด่านของอุซปนี่นะผมก็คือ มันจะให้เราเอ่อส่งตัวละครของเราไปหาอาหารมาให้ซันจิถามนั่นเองนะครับผม ก็จะมีพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะผมนี่เดี๋ยวให้ดูนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เองนะครับผมนี่ ก็จะมีพวกนี้นั่นนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ผมสามอย่างนี้นี่นะผมแล้วผมจะบอกนะว่าอาหารใช้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะเอาเอาไปให้ดูนี่นะครับโอเคเดี๋ยวกดทำอาหารก่อนนะครับ นี่ครับผมอาหารที่ซันจิทำก็จะอยู่ในนี้นะผมให้เรากดมาที่ตัวละครตัวนี้ครับผม รูปใบนำจับนี้นะผมแล้วเรากดมาที่รูปหัวใจนี้นะครับผม นี่ครับ อาหารก็คือเราจะมาทำให้กับตัวละครของเรากินนั่นเองนะผมเพื่อเพิ่มค่าความสนิทอันนี้นะผมค่าถ้าเราเพิ่มค่าความสนิทแล้วเราจะได้อะไรเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับผม นี่ครับค่าความสนิท ยิ่งเราเพิ่มค่าความสนิทเราก็ยิ่งได้ของรางวัลเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวละครก็จะเก่งขึ้นเองนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับการ รีวิวเอแล้วก็ประมาณนี้ผมสำหรับการ โชว์ ระบบอาหารนั่นเองนะผมของตัวละคร แล้วระบบต่อมาเนี่ยผมที่ผมไม่แนะนำให้พลาดนะผมก็คือ โซโล่นี่นะผมก็คือการฝึกตัวละครของเรานี่นะผม เราเอาตัวละครที่เราไม่ปั้นนะผมหรือขี้เกียจที่จะยัดของเลเวลนะผมเอามายัดนี้ครับผม มันก็จะฟาร์มไปเรื่อยนั่นเองนะผมจนครบจนกว่าจะครบเลเวลที่ตัวละครเราตันนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็อยู่ที่เลเวลยี่สิบเจ็ดนะครับผมยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบห้านะผมดู เอาไว้ให้มันเต็มนี่นะผมเราค่อยมารับก็ได้นะครับหรือจะค่อยๆรับไปทีละนิดทีละน้อยก็ได้ครับผมโอเค ก็จำแค่นี้นะผมสำหรับการในในการเดินเรือนี้นะครับผม ก็โอเคผม แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับผมสำหรับระบบนี้นี่นะผม ส่วน quest ของซันจิ เอส เอส นะผมผมเดี๋ยวผมค่อยมาทำทีหลังนะโอเค เรามาถึงการรีวิวเบื้องต้นเลยผมสำหรับตาเหยี่ยวนี้นะครับนี่ผมกดเข้ามาในนี้เลยนะครับ โอเคแล้วเรากดเข้ามา เวลาเราอยากเล่นตาเหยี่ยวนะผมเดี๋ยวผมบอกนะวิธีการเล่นตาเหยี่ยวนี้นะผมกดเข้ามานี้นะผมนี่ครับผม การ์ดตัวที่สามนะผมกดเข้ามาเลยผมจึ๊ดเราก็ได้ตาเหยี่ยวมาที่นี้นะผม กดเข้ามาเล่นเลยนะผมไม่เสียพลังงานนะแล้วก็ได้ของรางวัลด้วยนะผมโอเค เดี๋ยวผมจะเล่นดูตาหนึ่งนะผมสำหรับตาเหยี่ยวนะเป็นตัวละครที่ผมว่าค่อนข้างที่จะ damage ค่อนข้างที่จะจัดเลยนะ แล้วก็เป็นตัว combo ที่ค่อนข้างมันมือด้วยนะครับผมโอเคเรารอมันโหลดนะครับ โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ตีก็ได้ผมตีธรรมดาไปก็ตายก็พอผม ก็ประมาณนี้ก็สำหรับการเล่นตาเหยี่ยวนี่นะครับ ก็เป็นตัวที่ผมว่าค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะ skill ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมแต่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่า skill มัน cooldown เร็วหรือเปล่านะเพราะว่าน่าจะ cooldown แบบตัวปกตินะครับผมผมว่าน่าจะ cooldown แบบปกตินะ โดยตัวละครต่อไปที่ผมว่า น่าจะเข้ามาก็จะเป็นอาโอคินะผมแล้วก็ไอ้เจ้าตัวเสือนะผมรุจิหรือเปล่านะแล้วก็ ประมาณนี้หรือเปล่านะที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้เนี่ยนะครับผมก็เตรียมผลไม้ปีศาจสีทองไว้ดีๆเลยนะอย่ามาใช้เลียนแบบผมนะครับโอเค ก็เดี๋ยวผมพาไปดู skill ของพี่แกนะเดี๋ยวจะทำขึ้นแปลในคลิปเลยนะผมเพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้แปลนะ เดี๋ยวจะไปแปลบอกในคลิปเองนะครับผมว่า skill ของพี่แกทำอะไรได้มั่งนะครับโอเค เราก็กดเข้ามาในหน้าเดิมเลยนะผมกดเข้ามาในนี้ผม โอเคนี่จะเป็นรูปแบบ skill ของพี่แกนี่นะครับผม เหมือนมันจะไม่ จะแปลในในคลิปนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมในการรีวิวเกม One Piece Fighting Path แล้วก็ รีวิวตาเหยี่ยวเบื้องต้นก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ไว้ต่อเป็นคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย